สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็ก majorette มาให้ชมกันอีกแล้วนะ เป็น Racing Car ออกใหม่นะ คือคันนี้ครับทุกคนฟึบ โอ้โห อย่างสวยเลยครับนะ Nissan GTR Nismo กว่าจะหามาได้เนี่ยโอ้โห คนเขาเก็บกันก็จะหายากนิดนึงครับ สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับชมกันเลยครับ นี่แหละครับ Nissan GTR Nismo gt3 นะ เป็นงานของ majorette อยู่ในแพ็คของ Racing Car นะครับโคตรสวยเลยครับทุกคน ตัวนี้มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับ คันละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อาจจะหายากสักนิดนึงนะ ใครๆเขาก็อยากได้คันนี้กันนะครับ จัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทซิมบาทอยประเทศไทยแล้วครับ เออ ไปจัดกันได้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับ อือหือดูแล้วโคตรสวยเลยครับ อือหือนี่ครับ โอ้โห ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ลายแข่ง โอ้โห โคตรแจ่มเลยนะ ไม่อยากให้พลาดครับทุกคนมาดูใต้ท้องรถครับ นี่ครับ Nissan GTR Nismo gt3 โอ้โห Made in Thailand นะ อัตราส่วน หนึ่งต่อหกสิบสี่ นะ อื้อหืออ่ะมาดูด้านหน้าครับทุกคนครับ โอ้โห ด้านหน้านี่เราก็ นี่ครับ รถเป็นสีขาวนะ เออ มีลายคาดสีแดงครับ เหมือนรถจริงเลยครับทุกคนนี่นะ ด้านหน้าเนี่ย โอ้โห โคตรแจ่มเนี่ย เหมือนรถจริงเลยครับ รถจริงก็แบบนี้เลยครับ นี่ลวดลาย จี ที อาร์ นะครับ โอ้ ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ โอ้ ด้านล่างนี่กระจังหน้านี่ทำมาได้สวยงามเก็บรายละเอียดได้ดีเลยครับทุกคน โอ้ย น่าเก็บมากครับคันนี้นะ นี่บนกระจกมีคำว่านิสสันด้วยนะครับ นิสสัน Nismo อยู่บนกระจกแล้วตรงนี้ นี่เป็นปัดน้ำฝนนะ หลายคนเห็นไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นกระจกร้าวไม่ใช่นะครับ เป็นปัดน้ำฝนตรงกลางนะครับ เหมือนรถจริงครับทุกคน โอ้โหนะ ด้านข้างครับ ดูด้านข้างนะ นี่นะ โอ้โห ล้อ majorette นะครับเนี่ยเป็นล้อลาย majorette ครับ ด้านข้างเขาทำเป็นโป่งล้อออกมานะครับ เหมือนรถจริงนะครับ บนประตูมีตัวอักษร gt3 แล้วก็มีแถบสีแดงเขียนว่า Nismo แล้วก็ มีสปอนเซอร์ตรงนี้ครับ นี่กระจกมองข้างแล้วก็ ตัวนี้เปิดประตูได้ครับทุกคน โอ้โห นะ โอ้โห เปิดประตู อ๋อ กลไกเปิดแบบใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่แบบสปริงดีดเข้านะครับเนี่ยนะ โอ้ นะ นี่นะ ถ้าแบบนี้มันจะเปิดได้หลายระดับครับทุกคน จะไม่ดีดเข้านี่นะ เปิดกว้างเปิดน้อยได้นะ ถ้ากลไกเปิดประตูแบบนี้นะครับ อือหือ แจ่มเลยนะ อ่า นี่ครับ โอ้โห นะ มาดูที่ด้านหลังครับทุกคน โอ้ย ด้านหลังนี่ก็โคตรแจ่มเลยครับเนี่ย โลโก้นิสสัน ตัวนี้ Nismo gt3 ไฟท้ายนะ โอ้ ด้านหลังทำมาเหมือนรถจริงอีกแล้วครับทุกคนนะ นี่สปอยเลอร์ด้วยนะ โอ้โห ก็สปอยเลอร์นี่ก็ยกแบบมาจากรถจริงเลยครับทุกคน สวยงามจริงๆนะ โอ้โห นี่ลองเทียบด้านนี้ดู โอ้ โคตรสวยใช้ได้เลยครับน่าเก็บน่าเก็บครับคันนี้นะฝั่งนี้จะมีนี่ ฝาถังน้ำมันใช่ไหมจุดเติมน้ำมันครับฝั่งนี้นะ โอ้ดูโดยรอบแล้วโคตรสวยเลยครับทุกคนนะนี่นะลายบนฝากระโปรงก็แบบสวยเท่มากนะเจียวโอ้โหใครไม่จัดคันนี้ถือว่าพลาดแล้วครับนี่ครับ Nissan GTR Nismo GT3 นะงานของ majorette โคตรแจ่มเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวลองมาวางไว้นะดูระบบโช้คอัพเขานิดนึงนะครับทุกคน โอ้โช้คหน้าโช้คหลังโอเคใช้ได้นะ โอ้โหโคตรแจ่มเดี๋ยวลองวิ่งดูนิดนึงนะเออเดี๋ยวชนช่างเขานะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้น่าจะเร็วนะอยู่ในสนามคันนี้ครับทุกคน โอ้โหไปจัดกันได้ครับคันนี้ครับ ก็อย่าลืมไปจัดกันครับ Nissan GTR Nismo GT3 งานของ majorette มีขายอยู่เซเว่นเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ก็อาจจะหายากสักนิดนึงนะครับใครๆเขาก็เก็บกันนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับโคตรสวยจริงๆคันนี้